กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมลาบจาก LarpCH ครับ วันนี้ลาบจะมาแนะนำเจเนสาย ลบ land รัวๆครับผม วันนี้ก็คือจะเป็นเจเนสาย sup ล้วนไม่มี damage เลยนะครับสำหรับ ตัวละครของลาบจะบอกว่าสายฟรีก็เล่นได้นะครับ สายนี้คือใช้ของน้อยมากแล้วก็ถูกมากใช้ของดันล้วนยังเล่นได้เลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนสนใจก็พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มาดูกันที่ status ครับ status ของลาบจะอัพเป็น VIT เก้าสิบเก้า แล้วก็ DEX เก้าสิบเก้า ครับ ส่วนที่เหลือจะเอามาลง INT นะครับ ก็ได้นิดหน่อยก็ยังดี ก็คือเราจะเอา DEX เพื่อลดไล่ครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามี master skill แล้วซึ่งเป็นต้นไม้นรกครับผม ใช้ค่าลดไล่เยอะมากครับ ก็ลองดูนะครับ ใครจะเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติม adapt ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยตรงนี้ ส่วนของสวมใส่ครับ จริง ๆ ของสวมใส่น่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีแบบเนี้ย ก็คืออันนี้คือของแบบอันนี้คือบวก สิบสอง จากของฟรี แล้วก็โล่ฮูกบวก เจ็ด เจาะรูก็คือไม่ได้แพงครับ แต่จริงๆคือถ้าเกิดเพื่อนใส่ของดันทั้งหมดเลยก็คือเล่นได้เหมือนกันครับผม ส่วนขวาน บางคนอาจจะใช้เป็นขวานของแตก แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ขวานของงูดำแต่ผมจะใช้เป็นขวานถึกตัวนี้แทน นั่นก็แล้วแต่เพื่อนๆอีกเหมือนกันว่าจะ adapt ใช้เป็นส่วนไหนเนาะส่วนของดันของกิวครับผมของด้านขวาจะเป็นของกิว จะบอกว่าเกือบทั้งหมดก็ไม่ใช่ก็จะมีปากลดไล่ตัวนี้ที่ผมใส่เสริมเข้ามา เพราะว่าผมจะทำให้ตัว master skill อ่ะ มันไวที่สุดอ่ะผมอยากให้ ตัว master skill ลดลดไล่แบบศูนย์แต่ก็ยังทำไม่ได้อยู่ครับตอนนี้ ก็ จะเป็นหัวผีเสื้อครับ เป็นลด skill delay สิบ แล้วก็นี่ครับ skill cooldown ลบสิบ ก็ผมจะใช้หัวเป็นตัวนี้ ส่วนหน้า ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้หน้าถึก จริง ๆ ก็ผมก็สลับใส่ คือผมลองแล้วหน้าเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันคุ้มใช้ไหม แต่ผมผมส่วนตัวผมชอบเพราะว่ามันปา Crazy Weed แล้วก็แมนดาโกล่าได้ไกลขึ้นครับผม ผมก็เลยใช้เป็นหน้าตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาถึก เพื่อนๆจะเอาถึกใช้หน้าพวกตัวนี้ก็ได้ครับ อ่าใช้ใช้หน้าตัวนี้ได้ ซึ่งซึ่งแล้วแต่นะครับ อันนี้คืออันนี้ของผมผมจะใช้เป็นตัวนี้ ผมอยากได้แบบ Crazy Weed ได้ไกลๆแมนดาโกล่าได้ไกลๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็นิดหน่อยครับ ส่วนปากก็จะเป็นปากนี่ครับ ปากกัด ส่วนหลังหลังก็จะเป็นหลังตัวนี้ครับ หลังอ่า นี่ครับ ลด ดินน้ำลมไฟลบลง สามสิบ แล้วก็ใส่ออฟแมวสี่ออฟแมวสี่ ในบ้านกิวเพื่อนๆก็น่าจะเออใครที่พอรู้ก็น่าจะรู้กันเยอะพอสมควรแล้วแหละ เพราะว่าทำฟรีนะของพวกนี้ฟรีหมดเลยนะ บอกก่อนบอก สิบห้า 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 นี่คือฟรีหมดครับ ส่วนหางหางจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นการสถานะครับผม ซึ่ง บางคนใส่บางคนไม่ใส่ก็แล้วแต่นะสำหรับของลาบก็จะเป็นประมาณนี้ครับของสวมใส่ ส่วนการ์ด การ์ดก็คือ นี่แหละครับ ผมใส่เป็นอ่าสติงดาวสองใบ ส่วนหัวก็จะเป็นอ่าอันนี้การ์ดฟรีครับเอ่อคิปเป็ดฟรีที่ drop มาจากการที่ไปฟาร์ม ส่วนใครมีกว่านี้ก็คือใส่ที่ดีกว่านี้ได้เลยนะครับผม ส่วนโล่การ์ดโล่ คือเอาจริงของพวกเนี้ย basic พื้นฐานอ่ะผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใครมีของที่ดีกว่าสามารถใส่ได้หมดเลย และสายฟรีสามารถเล่นสายนี้ได้สบายๆเลยครับ ใส่ของให้มีกบแดงตอนนี้ก็ถูกแล้วครับนะครับ กบแดงก็ไม่กี่บาทแล้ว ส่วนรองเท้าที่ผมใส่ได้ของฟรีจากการเปิดการ์ดมาก็จะเป็น Dark Lord ครับผม จริงๆก็ไปใส่เวทแลนด์ลอดได้นะ ถ้ามีงบมีตังค์ ส่วนประดับ ประดับเนี่ย ไอเวทไอไม่ใช่เออเวทเวทดาวครับผม คือเวทดาวอ่ะ ถามว่าจริงๆ ถ้าเกิดใส่หัวตัวนี้นะครับ เวทดาวอ่ะ combo กับตัวนี้ได้ดีมากเลยนะ อ่า หัวตัวนี้ครับ หัวซามูไร หัวซามูไรตีแล้วมันติด stun ไง แล้วก็ใส่เวทดาวเข้าไป อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย work ครับ แต่เนี้ยผมไม่มีการ์ด ผมก็เลยใส่ใส่มาก่อน ประมาณนั้นครับ ผ้าคลุมก็ผ้าคลุมผมใส่เป็นออกซอมบี้ดาวครับผม ก็ส่วนของสวมใส่ของผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือจริงๆอ่ะเป็นของดันซ้ายล้วนเนี่ยเป็นของดันได้หมดเลย ส่วนขวาล้วนก็ใส่เป็นของเช่ากิวครับผม ถึงบอกว่าสายฟรีเล่นได้สบายๆครับสายนี้ ต่อไปไปต่อกันที่ skill ครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดู skill ก่อนแล้วกันว่า บางคนอาจจะไม่ได้แบบนี้เป๊ะๆแล้วกันนะ อ่าผมให้ดู skill ผมจะอัพเป็นนี่ครับ ตะโกนสิบห้าส่วน ดี ซี นี่ครับ พวกนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า อาจจะผมอาจจะแบบพูดชื่อ skill ได้ไม่หมดนะ ก็เพื่อนๆก็ลองไป cap แล้วก็เอาไปอัพตามกันได้ครับผม ประมาณนี้ครับ จริงๆอ่ะผมอยากใช้ Acid Terror ในการไปปาให้ของตรงของแตกอยู่ แต่เชื่อไหมเวลาเล่น war จริงอ่ะ แทบจะไม่มี แทบจะไม่มีโอกาสแบบได้ปาเลยดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ แทบจะไม่มีโอกาสได้ปาเลย แค่ลบแลนกับเคซี่วีดเนี่ย คือในในการนัวดงอ่ะ มันแทบจะแบบไม่มีเวลาที่จะไปปายาที่จะไปเคลือบ หรือที่จะไปปาอะไรอย่างอื่นแล้วครับ ผมก็เลยแบบปล่อยพวกนี้ทิ้งโล่งไป ก็อัพอัพอัพทิ้งทิ้งไป ก็จะเป็นอัพฮงมุนขึ้นมาสี่ชุบสี่แล้วก็นี่ครับ เป็น skill ของตัว sup ฮงมุนทั้งนั้นครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ แล้วก็ต่อมาที่ตอนเป็น creator ครับ creator ก็ตามนี้นะครับสิบ สิบผมไม่ได้อัพเติมมานงเติม mana เลยนะ ผมบอกแค่ว่ามันไม่มีเวลาครับ แค่สอง skill ในการที่เล่นสองสาม skill ในการที่เล่น war นี่ก็เพียงพอ ไม่มีแทบจะไม่มีโอกาสได้กดแล้ว ส่วน Hell Pant ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีบทบาทตรงที่มันมี master skill เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ตอน master skill นะว่าทำไมถึง Hell Plant ถึงเริ่มมีบทบาทแบบ เออควรควรวางบ่อยๆ เออประมาณนั้นครับ Hell Plant ผมอัพไว้สิบประมาณนี้ครับ ส่วนมาตอนเป็นนี่ครับ genetic genetic ผมอัพ Demonic Flame สิบเพื่อวางได้สูงสุด สาม วง อ่า วงหนึ่งวงหนึ่งวางไว้อยู่ได้ สี่สิบนาสี่สิบ วิครับผมไม่ใช่ สี่สิบ นาที โอ้โหวางทีเป็นชาติ ก็ สี่สิบ วิ สาม วง อ่า ประมาณนี้ ส่วน Light Merge ผมอัพไว้แค่หนึ่งครับ อ่า ส่วนไอ้นี่ครับ จะบอกว่ามันอ่านว่าอะไร ลิงก์อะ skill ลิงก์คงมูลอะรับ damage แทนเราผมอัพเต็ม แล้วก็มาอัพตัวนี้ครับ อัพเลือดเต็ม อ่า ตัวนี้ที่มันให้เลือดเราด้วยเต็ม ก็จะเป็น Ceazy Weed สิบห้า แล้วก็ฮอนแท็บสามไม่ได้ใช้ แล้วก็แมนดา คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงผมถึงไม่ได้อัพแมนดาสิบนะ คือจะบอกว่าหน้าที่หลักของผมคือการลบ land ส่วนหน้าที่แมนดาก็คือจะเป็นคือจะแบ่ง part ของในตี้ผมเนาะ คนหนึงลบ land อีกคนนึงวางแมนดา เพราะว่าถ้าเกิดสมมติคนหนึ่งคนลบ land แล้วแมนดาเงี้ย cooldown ติดกัน นึกนึกออกไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ คือผมก็เลยมีหน้าที่แค่ลบ land รัวๆ เออผมแค่เอาจริงอ่ะ ผมแทบจะใช้แค่ Ceazy Weed เลย ไอ้พวกอื่นๆแทบจะไม่ได้กดเลย ก็คือเรามีหน้าที่ลบ land ก็คือลบ land อืมทำยังไงก็ได้ให้ลบ land เราลบได้รัวๆประมาณนั้นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เออส่วนใครจะไปอัพแมนดาโกล่าสิบเต็ม ก็อันนี้ไม่ได้ติดนะ เพื่อนๆจะอัพได้เลยนะครับผม ส่วนผมก็อัพประมาณนี้ ใครอยากเล่นตามผมก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะเป็น card boost ครับห้า card boost นี่ของดีนะครับผม เพิ่ม movement speed อีกสามสิบแล้วก็เดี๋ยวว่ากันในในเฟืองครับผมใน rune ส่วนที่ผมว่าบอกว่าเอ่อ Hell Plant ทำไมถึงมีบทบาทที่แบบทำไมถึงอยากวาง Hell Plant บ่อยๆ ก็คือ skill ต้นไม้โลกเราอะ่ะ มันมี cooldown สามสิบห้า สามสิบห้าวิเนาะกว่าจะมาทีก็ครึ่งนาที อันนี้คือลด delay ไปแล้วนะสามจุดห้านะ อ่า นี่ยังไม่ได้รวมกินอาหารนะครับ มันก็ลดไปอีก ก็จะไวขึ้นหน่อย ส่วนที่บอกว่า Hell Plant ก็คือนี่ครับ เมื่อวาง Hell Plant มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ต้นไม้โลกจะออก ต้นไม้โลกไม่ใช่ ต้นไม้นรก เออ ต้นไม้นรกมันจะออกก็คือ ทุกครั้งที่เราวาง Hell Plant นะ ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจิกนะ ทุกครั้งที่เราวาง Hell Plant นะครับ มันมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะออกต้นไม้ ต้นไม้นรก ห้า วิ ซึ่งยิ่งเรายิ่งเราวางบ่อยอ่ะ โอกาสออกจะยิ่งบ่อย ยิ่งอัพเพิ่มขึ้นครับ โอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเยอะนะ ทุกครั้งที่เราวาง ยิ่งถ้าเกิดเราไปอัพ อัพเฟืองไออัพ rune นะครับ อัพเฟืองที่มันลดลด global cooldown skill ของของตัว Hell Plant อ่ะ เราก็ยิ่งจะวางได้บ่อย แล้วก็อัพเพิ่ม Hell Plant ได้อีก สาม ต้นก็วางได้แบบเยอะขึ้นและบ่อยขึ้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Hell Plant ที่มันเริ่มแบบเออน่าวางขึ้น ก่อนหน้านี้ก็คือผมไม่เอามาใช้เลย หลังๆก็คือเออระวังต้นไม้โลกระวัง Hell Plant Hell Plant ก็มีโอกาสออกต้นไม้โลกห้าวิอย่างเงี้ยก็ก็ดีขึ้นครับผม ก็สำหรับ master skill ก็ประมาณนี้ ผมจะบอกว่า master skill สามารถดูย้อนกลับไปดู stream ของผมได้นะ เพราะว่ามีอธิบายไว้เบื้องต้นอยู่สำหรับ skill ต่างๆ พวกนี้ ก็สำหรับ skill ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ เอ่อเราไปดูกันที่เฟือง เฟืองต่อเฟืองต่อ ผมบอกเลยเนี่ย หลากหลายเหมือนกันครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถแบบอัพได้หลากหลายเลยใครอยากเป็นสาย damage ใครอยากเป็นสาย sup แต่สำหรับผมเนาะสาย sup ถ้าอยากแบบ เออตามมาก็ เรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลย ลด delay skill ผมติด ต้องบอกก่อนนะผมติดติดคำว่า global global cooldown เออ global cooldown น่าจะติดมาจากอีกเวอร์ชันหนึ่ง ก็เดี๋ยวสำหรับ Ceazy Weed ก่อนเลยแล้วกันสำหรับเราเราคือ main ลบ land เนาะถ้าบอกว่า main ลบ land main ลบ land ห้าจุดแรกก็ต้องเป็นนี่ครับ อ่า ตัวนี้ครับ ฝั่งขวาสุดจะเป็น Ceazy Weed นี่ครับ cooldown ลบ ศูนย์จุดแปด มีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ อ่า ตรงนี้ ห้า จุดสำหรับสำหรับ ห้า จุดแรกต่อไปสำหรับเพื่อนๆอยากอัพต่อไปเนาะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า ต่อไปลบลบ land มี ห้า จุด แล้วก็ต่อไปที่ผมเริ่มมาให้ความสำคัญมันก็คือ skill Ceazy Weed ครับผม ไม่ใช่ Ceazy Weed ทุยไอ Hell Plant Mastery ครับผมเออ Hell Plant Mastery ก็คือลด global cooldown ของของมันนั่นแหละครับ อ่ะ มี สอง จุดตรงนี้ครับ จะทำให้วาง Hell Plant ได้บ่อยขึ้น อ่า ลบ delay skill ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า มี สอง จุดครับผม ตรงนี้ อ่า แล้วก็ ตรงนี้ครับ มันคือ เอ่อเขาจะบอกว่า skill อะไรอ่ะ ถ้าเกิดเป็น skill ของวุ้นก็คือมันจะลบสถานะ เออ ถ้ามันเป็น skill ของวุ้นก็คือลบสถานะ เดี๋ยวเพื่อนๆลอง ถ้าเกิดมันเร็วไปเพื่อนๆก็ลอง slow แล้วก็ลองไอ stop แล้วก็ทำตามดูแล้วกันเด้อ ตรงนี้ครับ นี่ครับ Forbidden skill อะไรเนี่ยครับ ตรงนี้ เออ ตรงนี้แหละครับ มันมีทั้งหมด สาม จุด ก็จะมี หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ สอง สาม ตรงนี้ อ่า ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นวุ้นอ่ะ มันจะทำให้เราแบบลบสถานะ พวกแช่แข็ง fear อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ทำให้เราไม่ติดสถานะ เดี๋ยวผมไปไปเปิดให้ดูว่ามันคือ skill ตรงไหน มันมีทั้งหมด สาม จุดนะ ไอ้ตรงนี้ มันคือ skill นี้ครับผม ผมเก็บแกะก่อน เดี๋ยวผมอธิบายนะเรื่องแกะเรื่องอะไร ชึบ เอาขึ้นมาก่อนชึบอ่ามันก็คือ skill นี้ครับ นี่มันจะทำให้เราแบบว่า ลบสถานะแบบล้างสถานะครับผมมันก็คือแบบถามว่าสำคัญไหมก็ถ้ากดทันก็สำคัญครับใน war แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะทันครับตัวนี้ครับมันจะลบ fear stone sleep อะไรพวกนี้ครับเอ่อต่างๆนะแล้วก็ลบสถานะผิดปกติ นี่ครับด้านลบทั้งหมดออกจากตัวละครและทำให้เจ้าของต้านสถานะอีกห้าวิซึ่ง ผมบอกเลยว่า skill เนี่ย กดจังหวะตอนนัวดงตอนเข้า fight อ่ะห้าวิแล้วก็บวกกับกดยาต่างๆเข้าไปอีกอ่ะโอ้โหผมบอกเลยกูดมากครับ skill นี้อ่า แต่ถามว่า ผมใช้ไหมก็ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเออไม่ค่อยได้ใช้เพราะกดไม่ทัน ก็เดี๋ยวไปดูต่อที่ เฟือง เราไปถึงตรงไหนแล้วเมื่อกี้เราไปที่ Forbidden อะไร skill นั่นปะมันชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ โอ้ยภาษาอังกฤษเว้ยผมก็ไม่แม่นนะทุกคนนะถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เราไปถึงตรงไหนแล้ว อ่ะมาต่อที่ skill นี้ครับ มันชื่อว่านี่ครับ repair อืมผมอ่านแค่ข้างหลังกันฮงนี่ครับ repair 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 จะมีทั้งหมดกี่จุด หนึ่งสองสาม ใช่ไหม สี่ มันจะมีห้าจุดนี้อ่า นี่ผมยังไม่ได้อัพเลยห้าจุด จึ๊บอ่าผมจะบอกว่าทำไมผมถึงอัพไอ้นี่นะผมจะให้ดูว่า ไอ้ skill เนี่ยไอ้ repair เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ ไอ้ skill repair นี่คือแบบ ถามว่าดีไหมก็ตอนแรกๆผมก็ว่าไม่ค่อยจะดีหรอกแต่หลังๆผมเริ่มจะใช้แล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมผมถึงใช้นะ ผมเปลี่ยนเป็นน้องแกะก่อน เก็บวุ้น วุ้นเลือดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ใช่ไหมหกแสน อ๋อนี่เลือดเออเลือดเต็ม ปึ๊บน้องแกะผมมา น้องแกะเลือดล้านหนึ่งอ่า ปึ๊บดูครับนี่ครับ skill repair ฮิวเลือดดอกละละไอดอกละแสนครับแสนเอ็ดนะนี่คือยังไม่แบบ ยังไม่ได้ full buff ยังไม่ได้กดยายังไม่มีอะไรเลยครับตัวเปล่าๆอยู่กับน้องแกะเลย อ่าประมาณนี้ ฮิวเลือดแรงมากครับผมผมเลยบอกว่าเออมันก็ ถามว่าได้ใช้ไหม ถ้าเกิดจังหวะที่ จะบอกว่าจังหวะที่เรา fight เสร็จหรือวิ่งหนีได้เอาตัวรอดได้ก็กดฮิวแม่งก็ work มากครับไอ้ skill เนี้ย อืมประมาณนี้ครับผม ไปต่อที่โอ้โหแม่งไอ้เฟืองนี่แม่งเยอะเยอะมากครับ ส่วนใครเหลือจากตรงเมื่อกี้ใช่ไหมเรามี เรามีเรามีไอ้นี่ใช่ไหมเรามีไอ้ลบสถานะไปแล้วใช่ไหมไอ้ Forbidden แล้วก็มี Repair เออ Repair เราอัพไปแล้ว ส่วนใครจะอัพ Heal Plant เพิ่มตรงนี้นะครับเออจุดหนึ่งตรงนี้คือเฟืองผมไม่ถึงละผมก็เลยไม่ได้เอามา ผมเน้นวางบ่อยไม่ได้เน้นวางเยอะเออประมาณนี้ฮะ ไอ้นี้คือเพิ่มความสถานะ Heal Plant ผมไม่ได้ใช้นะ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ผมชอบเนาะมันก็จะมี เพิ่มให้แมนดาโกล่าแมนดาโกล่าเพิ่มเพิ่มให้ตรงนี้ครับ ซ้ายสุดมีสามจุด อันเนี้ยคือใครเล่นสายสายแมนดา คือใครเล่นสายหกหกแมนดงแมนดาครับ ก็อัพได้ทำให้เป้าหมายบวกบวกแบบบวกไล่เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ด วิ มีสามจุดตรงนี้ด้านซ้ายสุด ซึ่งซึ่งผมไม่ได้ถ้าเล่น war อะไรเงี้ย war zone แบบใหญ่ๆ ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแมนดา เพราะว่าผมจะเล่นหน้าที่หน้าที่ผมนะ ไม่ใช่ผม หน้าที่ผมเป็นลบ land ผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ แต่ส่วนใครเป็นหน้าที่แมนดานะครับสามจุดเนี้ยเจ๋งมากครับ ส่วนถ้าเกิดอันนี้คือกรณีถ้าเฟืองเหลือมาอัพได้นะ ส่วนอีกอันนึงที่ผมชอบเนาะ ก็คือ ไหนว่า มันจะชื่อว่า Class Boost อ่านี่ครับ เออ Class Boost มีทั้งหมดหกจุด นี่ครับหนึ่งสองสามแล้วก็โหแม่งซ้ายบนไกลมากครับ ตรงนู้นก็คืออยู่แยกฝั่งกันเลย ก็คือ ที่อยากได้ที่อัพมันก็คือมันใช้ใช้เฟืองเยอะ แล้วก็ใช้แต้มเยอะเนาะมันได้วิ่งอีกสองหกจุดก็สิบสองเปอร์เออ movement เราก็ไวขึ้น ก็ ส่วนเฟืองก็จะมีประมาณนี้ครับเออถ้าเกิดใครไหวตรงนี้ใครมีเฟืองพอก็อัพทั้งหมดหกจุดก็วิ่งไวเพิ่มขึ้นอีกสิบสอง ใช่ไหมล่ะ บวก class boost เราอีกสามสิบเท่าไหร่ เออหก สามสิบบวกอีกสิบสองก็เท่าไหร่สี่สิบสองโอ้วิ่งไวมากนะ แบบแต่คือขยัน buff หน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ได้แค่สามสิบวิ สำหรับเฟือง ผมก็น่าจะประมาณนี้ อืม สำหรับเฟืองต่างๆ ส่วนใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปที่ อย่างหนึ่งที่ผมจะที่ผมจะแนะนำเนาะก็คือมีตัวนี้ครับ ตัวแกะ เออตัวของแกะน้องแกะครับ คือ บางคนใช้วุ้น แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเพื่อลบสถานะต่างๆ หรือเข้าบวกเข้าไฟเนาะ ถามว่าดีไม่ดีครับ ก็คือเราจะได้แบบห้าวิอ่ะห้าวิไม่โดนสถานะเลยแม่งดีมากเลย แต่ผมเอาน้องวุ้นเพื่อแบบมันถึกกว่าถึกกว่าวุ้น เท่านึงอ่ะทุกคน เออ เอาผมให้ดูน้องน้องน้องแกะกับดูเลือดน้องแกะกับน้องน้องน้องแกะผมแม่งเวลเก้าหกเองด้วย เลือดล้านหนึ่งกับล้านสองนะ เดี๋ยวผมเก็บน้องแกะไป อืมเดี๋ยวไปดูน้องวุ้นทีนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูน้องวุ้นกัน ชึบ อ่ะ เจ็ดหมื่น เออหกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นปัดให้ละ ปัดเศษให้แล้วด้วย ก็ถามว่า น้องวุ้นดีไหมดีครับ เนี่ยครับ กด skill นี้เข้า fight ไม่โดนสถานะห้าวิ ถามว่าดีก็ดีอ่ะในในชนะแบบ จะบอกว่าในในช่วงโซนตอนนั้นอ่ะ แล้วก็ลบ land รัวๆเนี่ย แล้วก็ลบ land รัวๆเงี้ย คืออันนี้มันลบไม่สะใจนะ buff มันไม่ครบ มันก็จะแบบหนืดๆหน่อยเนี่ยเห็นไหม มันก็จะแบบ global cooldown มันก็จะช้าๆหน่อย <laughs> เออ มันก็จะแบบเนี่ยศูนย์จุดหนึ่งห้าแต่ถ้ามี buff ปุ๊บ มีอะไรปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนต้นคลิปเลย เออ มันจะปุ๊บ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  มันจะรัวมากครับผม เออ คุณทำหน้าที่แค่นี้ให้ดีก็ โอเคละ จบสวยละ แค่นั้นโอเคเพียงพอ เนี่ยผมจะให้ดู score score ที่แบบ จะบอกว่าสกอร์แต่ถามว่ามันวัดอะไรได้ไหมก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ครับ อย่างแต้มช่วยเหลืออย่างเจนีผมแบบเนี้ย เรามีหน้าที่ลบ land ก็ลบ land ไปรัวๆเงี้ยก็ไม่ไม่ได้ฆ่าใครเลย ตายเยอะด้วย เดินทะลึ่งเข้าไปข้างหน้าอยู่ ตายเยอะด้วยแล้วก็ลบ land รัวๆแค่นั้นพอตายไม่เป็นไร ขอแค่ลบ land ได้ แล้วก็ที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกก่อนอ๋อนี่ครับ ความทรงจำเออ ความทรงจำ ความทรงจำของผมมันจะมีสองอัน ก็คือไอเนี่ยครับ มีโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นที่จะฟรี ฟรี damage เวท เออ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ได้ลอง test นะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะคล้ายๆกับไอ้ซับการ์ดสปาชัยหรือเปล่าวะไอ้ตรงเนี้ย เออ ผมก็เลยอัพมาตรงนี้ คือเราเป็น damage สาย sup ไง ผมก็เอาอะไรที่มันแบบ เออหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันต้องมีติดบ้างแหละวะ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น คงคิดแบบเออ คง feel แบบสปาชายหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใคร test แล้วก็ฝากเอามา ช่วยแชร์กันได้นะครับ ตรงนี้ ก็ส่วน ความทรงจำหมด ก็น่าจะหมดแล้วไหมตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ เกี่ยวกับ แนวทางการเล่นของผมเนาะรีวิวถือว่ามารีวิวแล้วกัน อย่าเรียกว่าแนวทางที่แบบว่าเออให้เพื่อนๆทำตามทุกคนเนาะถือว่าเป็นแนวทางของตัวผม เผื่อใครจะแบบอยากเล่นตาม ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ สำหรับการรีวิวเจเนซับของลาบวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนมีอะไรจะแนะนำเสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ วันนี้ลาบก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ลาบด้วยนะครับ